ไม่รอดหรอกนี่แหละ จริงๆ ไม่รอดหรอก
สวัสดีเพื่อนๆชาวยูไลท์ ดูกันนะฮะ มาดูกันนะฮะกระบะคันนี้เมานะครับ ดูนะครับ ซ้ายไปซ้ายมานะครับ เบรกแล้วครับเบรกแล้ว ซ้ายไป
ทะเบียนอะไรวะกี้ทะเบียนอะไรวะ
ทะเบียนชบ1540นะครับ
กรุงเทพ
กระบะน่าจะเป็น Isuzu D-Max นะครับเข้าซ้ายอีกแล้วครับซ้ายอีกแล้วซ้ายไป ซ้ายไปซ้ายไปอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะกินซ้ายไหมซ้ายไหมโอ้โห นิดเดียวครับจริงๆฮะ ไม่ผมไม่กล้าแซงนะฮะ ตอนนี้ลืมบอกนี่ผมนั่งแท็กซี่อยู่นะครับผมไม่ได้ถ่ายไปขับไปนะครับเดี๋ยวจะมาด่าผมอีก ซ้ายไปซ้ายมาอ้าวขวาไหมซ้ายไหมซ้ายโอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฮะไม่รู้เมาไม่รู้เขาเรียกว่าเมาหรือหลับในนะฮะ โอเคแค่นี้นะฮะที่เหลือก็เดาเองว่าจะรอดถึงบ้านไหมโชคดีสวัสดีครับ